สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องแม็กกี้ Channel
ว้าว เจอตัง อินกาเปิมากินเนี่ย
วันนี้จะมาอวดกระเป๋า
มันนี่จะมาอวดกระเป๋า
เป๋าอะไรกี้
บอบจานขี่หมา
เอากระเป๋าตังค์
เป๋าประทัดขี่หมา จะตั้ง10 บาท5ออก
ในกระเป๋าตังค์ในมีตังค์ไหม
มีอยู่5 บาท ก็5 บาท
โอ้สวยจังเลย
นี่ 5 บาท นี่5 บาทอยู่เนี่ย
กระเป๋าตังค์แม็กกี้สวยจังเลย
ไม่ช่วยดูไม่อะไรอะ วัวไม่ตาตัง
มีกระตัง
ตัง50 บาท
มี50 บาทเหรอ
โอ้ 50 บาทอย่างไร ไม่มี แม่เมื่อกี้มีหมาแมว แม่หมา
เออ
มีต้นไม้
โอ้ในกระเป๋าตังค์มีแมวมีหมามีต้นไม้
ไฟ
อ๋อ
มีรถไฟ แม่มีแมงมอดมีแมงทอด
อ๋อมีแมงมอด
มี มีเจ้ามีสิงโตมีบัว มีดุ กุ๊กไก่
อ๋อ
มี ชีหมา
แม็กกี้มารีวิวกระเป๋าตังค์
มีตัง
ใช
อยู่ 5 6
่ เอาเป๋าไว้ไปโรงเรียน
ไปเย็ด ไปไหนน่ะ
ใส่กระตังไปโรงเรียน
เอ๊ะจะไปหาคุณนะ
สีอะไรกระเป๋าว่าสีอะไร
4 5 6
เขาเรียกว่าสีอะไร
50 บาท
สีแดง
เย็น
พอสิบจะแตก
50 บาท
หืม
50 บาทไปชุดโรงเรียน
ครับ50 บาท
เร็วไหม
ก็พายแบบไหนแล้วก็พายดีๆที่
ให้ช้าหลัง
พายหลังเหรอ
ครับ
เออเอาแขนอีกแขนหนึ่งใส่
เห็นมันเฉย
อืม
แม่ให้แม่เฉยตรงนะ บอ นี่แม่กี้ของพี่
อ้าว
น่าจะควักเนี่ยนะ
หกแล้ว
แต่ เมื่อกี้เห็นนายอยู่
รีบกิน